ขออนุญาตนะครับพี่อย่าด่านะ
ทำไมชอบซอดทำไมชอบซอดที่ลูกช่องซอดลูกช่องซอดช่องซอด
อืม พี่ สั่งแล้วค่ะขอบคุณครับเออเห็นป่ะเนี่ยพี่บี ดูพี่ อืม แซ่บ พอให้ไม่พอ เดี๋ยวมันจะบาปคนจะหิว เออขอบคุณครับมาอีกแล้วหนึ่งบ้านเนี่ย น่ารักที่สุดเลย อืมขอโทษครับ ขอโทษขอโทษขอโทษมันแซ่บเกินไง สั่งแล้วเห็นกินแล้วอดใจไม่ไหวเออขอบคุณครับ อืม เออมามามาทุกคนใกล้แล้วโอ้โห อืมเอาเลยน้ำพริกกากหมูถุงเล็กร้อยห้าสิบบาท กดตะกร้าเลยพี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น นี่เอาไปเลยครับร้อยห้าสิบบาทเต้าอั้น ซึ่งหมูเรามันดียังไง จะบอกเลยว่าหมูเราเนี่ย อันนี้อันนี้พูดเลยนะใครที่กด ใครที่จะกดรีบกดเลยเดี๋ยวจะอธิบายสรรพคุณให้ฟังกดปลาแล้วค่ะสองถุงใหญ่อุ้ยขอบคุณครับพี่เฮอ พี่เฮอพี่เฮอนี่อุดหนุนทุกอย่างเลย คือจะอธิบายให้ฟังว่าหมูเราเนี่ย มันไม่ได้มาง่ายๆ มันกว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้อะคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคน หมูเราต้องคัดอย่างดีนะถ้าไม่สะอาดเราก็ไม่ได้ทำ หมูเราใช้เป็นหมูเพศเมีย เราจะใช้เฉพาะหมูตัวเมียเท่านั้นเพราะว่ามันจะมีความกรอบกว่ามันจะมีความแซ่บอะไรเงี้ยเข้าใจไหมเพราะว่าหมูตัวเมียมันจะแซ่บกว่าหมูตัวผู้อยู่แล้ว กว่าเราจะคัดมาได้เนี่ยเราก็ต้องเอาหมูตัวเมียเท่านั้นขอบคุณครับเออมาอีกแล้วนะครับพี่เกวลิน ได้เนี้ย การที่จะเอามาได้เนี่ยเออมันก็ต้องคัดกว่าจะคัดกว่าอะไรอีกมันก็ต้องแบบเออเห็นไหมล่ะเราเราดูตั้งแต่หมูแล้วว่าเราจะเอาหมูตัวนี้นะตัวเมียอะไรเงี้ยเออเห็นไหมกว่าจะเอามาทำได้เนี่ยกว่าจะมาเป็นขั้นตอนนู่นนี่นั่นเราก็ต้องคัดเลือกคัดอะไรอย่างดีใช่แล้วอันเนี้ยใบมะกรูดนะครับต้องบอกเลยนะต้องเป็นใบมะกรูดของจันทบุรีเท่านั้นอืม ดูดิ มันถึงมีความกรอบแล้วเวลาทานทอดไปอ่ะมันจะมีความหอมเครื่องเคียงมันจะอร่อยมาก มีแคบหมูปิ้งไหม เอาไว้ก่อนครับพี่แคบหมูปิ้งเอาไว้ก่อนอืม นั่นแหละ แล้วก็ใบมะกรูดจะเป็นของจันทบุรีเท่านั้นอุปกรณ์คะว่าจะสั่งปลากับน้ำพริกค่ะอ่าเดี๋ยวผมให้ ขึ้นให้ อ่าอันนี้คือน้ำพริกครับไป ปักหมุดน้ำพริกให้เลย ผมจะ แล้วก็อะไรนะ ส่วนพริกนะครับ พริกนะ เราจะใช้พริกที่ปลูกใต้ดินเท่านั้น อืม พริกเนี่ยที่มันเห็นความกรอบความเผ็ดตัวเนี้ย เราจะใช้พริกที่ปลูกใต้ดิน เพราะว่า เดี๋ยวนี้เธอขายของเก่งมากดูไลฟ์เมื่อคืน อนาคต ไกลแน่นอน เออ ขอบคุณครับ แล้วพริกเราเนี่ย เราจะใช้พริกให้มันปลูกใต้ดิน ให้แบบปุ๋ยให้อะไรเงี้ย มันแบบ ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้พริกออกมาที่เป็นสวยงาม เราคัดนะครับ พริกเนี่ย ขอเป็นเมล็ดที่ยาวห้าเม็ดเท่านั้น แล้วเราเอามาทำ เอ่อ น้ำพริกกากหมูนี้ ใช่ กว่าจะได้มาเนี่ย คุณทุกคนคิดดู ทำเองอ่ะมันยาก กระเทียมอีก กระเทียมเนี่ย เราอ่ะต้องไปขนมาจากภูเขา ซึ่งจันทบุรีอ่ะ จากบ้านขึ้นภูเขาอ่ะ มันก็ไกลเนาะ วัตถุดิบเนี่ยมาจากเขาคิชกูฏ อืม กินแล้วจะมีแบบพลัง อร่อย กินแล้วจะขยันทำงาน เพราะฉะนั้นแล้วกดตะกร้าเลยพี่ เออ ไปครับ นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะน้ำพริกร้อยห้าสิบบาทไปกดเลยพี่ กดเลยครับ น้ำพริกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกดเลยครับพี่ เออ เราอธิบายให้ฟังแล้วมันมีความเป็นมายังไง นั่นแหละ ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ อายิโนโมโตะ ซึ่งวัตถุดิบนี้เนี่ย มาจาก เกาหลีญี่ปุ่น จีน อายิโนโมโตะ เราคัดมาครับ เป็นเมล็ดเลย เป็นเมล็ดเลยพี่ ใช่ เราแบบจะมีส่วนผสมจากต่างประเทศมาเนี่ย มันเลยทำให้แบบ มันทำให้แบบ รีวิวได้น่ารักมาก ใช่ครับ แล้วก็มันทำให้แบบสินค้าเรามันน่ารับประทานมากขึ้น ด้วยความที่มันแบบ เออ มีผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศมาด้วย อย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าอายิโนโมโตะมันอร่อยแค่ไหน ถูกไหม เออ กดตะกร้าได้เลยครับ นี่เห็นปะล่ะเธอ อ่ะ สิบ อ่ะ ขออีกห้าบ้านได้ไหมเอ่ย ขออีกห้าบ้านได้ไหมเอ่ย ใครจะกดตะกร้าอีกห้าบ้านให้ผมหน่อย อร่อยชัวร์จริงครับ อ่ะ เดี๋ยวกินให้ดูอีกแล้วกัน นี่ อันนี้คือหมูเพศเมีย อืม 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 นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ ใบมะกรูด กินได้นะครับ เนี่ย อืมขอบคุณครับพี่แทน พี่ตาล อืม กินได้หมดกระเทียมก็กินได้ นี่กระเทียม นี่ เห็นไหม แล้วก็ซวบเข้าไปเลยพี่แตน <laughs> เออพี่แตนพี่แตนขอพี่แตนครับแม่พี่แตน อืมนี่ไป
พอตัวเองเนี่ยทางแล้วโอ้ย
อืมขอบคุณครับ
โอ้ย
โอ้ยอร่อยอ่ะอร่อยมาก แซ่บ <laughs> ให้อภัยค่ะโอเคครับกดตะกร้าได้เลยพี่นี่แคบหมู น้ำพริกแคบหมู
เออกดกันเสีย
กดยูมีคนกดยูเธอ
ไม่รู้จักกดจากอะไรกัน
มีคนกดยู
สักบ้านสักอะไรไม่ได้เลย
อ่ะทุกคนพี่แพรรี่บินแล้วอ่ะกดเร็ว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 
ไม่รู้จักกดจากอะไรให้กำลังจิตกำลังใจกัน
อืม นั่นเอาสิ คนดูตั้งเยอะนะเนี่ย ไม่ลงด้วยนะไม่ทำงานด้วยนะวันนี้มันศุกร์ด้วยนะเนี่ย
นะ
อืม อ่ะขอหนึ่งบ้านครับทุกคน ซ่ามาก เฮ้ยอร่อยมาก อ๋อพี่ทานไม่ได้ค่ะเอ้ยปลาครับปลา ปลาเรามีฮาลาล
ทำไมทานไม่ได้ล่ะ
เป็นอ่านี่ไงครับมุสลิม อ๋ออิสลาม เป็นใช่ไหมอิสลามใช่นี่ครับถ้าคนเอ่อขออนุญาตนะครับคนอิสลามสามารถทานปลาได้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้อร่อยมากจริงๆนะครับแล้วเราไม่ได้แบบ เออมาแล้วครับป้าต้อย <laughs> ซื้อสินค้าหมายเลขหนึ่งอะครับเออแกมาทุกไลฟ์เลยนะป้าต้อยเนี่ยนี่ตัวนี้นะครับสามารถทานได้เพราะว่าเราไม่ได้แบบใช้อุปกรณ์ด้วยกันนะครับตัวนี้สามารถทานได้นะตัวนี้นะเป็นปลาอินทรีแดดเดี่ยวนะครับ ปลาครับทานปลาได้นะครับ มีประโยชน์ด้วย เออพี่ปูเป้ซื้อแล้วครับเออมาแล้วมาแล้ว เด้งไหมเธอเด้งไหม เด้งไหม
ไม่เห็นเด้งเลย
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคไป อีกสักนิดหนึ่งขออีกสักห้าบ้านพอละขออีกสักห้าบ้านน้ำพริกก็สั่งเอ้ยขอบคุณครับสองอย่างเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับปลาก็ทานได้ ปลาก็ทานได้ใครซื้ออีกเมื่อกี้ นี่ เดี๋ยวดูก่อน มอนนี่พี่มอนนี่โมนี่โมนี่ใช่ไหม ขอบคุณนะครับสั่งแล้วค่ะพี่ปู ขอบคุณครูปูนะครับนี่ครูปูครูปู ปูนี่อืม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 แซ่บหลายปูนี่อืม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 เกือบตาย มาเอาอืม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 แน่อาย สั่งเลยค่ะยั่วเกินเออเห็นไหมล่ะ อู้ได้เยอะแล้วดิ เธอฟอร์ดก็ได้ค่าคอมเท่าไหร่แล้วเนี่ยถ้าสมมติฟอร์ดได้ราคาเท่านี้เนาะ ก็ได้เท่าไหร่วะ ออเดอร์ละ
อืมเริ่มคิดเรื่องเงินแล้วเริ่มคิดเรื่องเงิน
สิบบาท <laughs>
เรื่องหัวการค้าหัวการค้าละ
แหม
เรื่องหัวการค้ากันแล้ว
แหม
เดี๋ยวนี้หัวการค้านะเราอ่ะ
อ่ะทุกคน ไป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 น้ำพริกนะน้ำพริกนะเออ น้ำพริกทุกคนเออพี่อะขออีกนิดหนึ่งไปช่วยกันเนาะ ได้อีกนิดหนึ่งก็ยังดีนะเนี่ย เออ อีกสองบ้าน
โอ้ลืมมาร์กตาไงก็เลยแบบตาก็เลยแบบ นี่เนาะ
<laughs> ไม่ใช่หรอกเรานอนไม่อิ่มเธอ
ใช่เนาะ
อืมเรานอนไม่อิ่ม เดี๋ยวเราเมามอยกันคุยกันไปกดกันไปครับทุกคนอ่ะอีกสักสองบ้านก็พอดีแล้วอย่างน้อยก็ได้เกินหกบ้านอ่ะ เออมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว กดไปเลยพี่น้ำพริกปลาอะไรอย่างเงี้ยอยากได้แบบไหนจัดครับ เรามีพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง
แจ้งตลอดนะคะว่าอย่าโอนบัญชีคนอื่น
อ่ะปลาอินทรีไป
ซื้อของแพรรี่โอนบัญชีแพรไพรวัลย์เท่านั้น
ปลาอินทรีแดดเดียว ปลาอินทรีแดดเดียวแต่ไม่โดดเดี่ยวแน่นอนอืม ปลาเนี้ยทุกคนสั่งเถอะเดี๋ยวจะ เฮ้ยต้องเล่าความเป็นมาอีกว่ามันเป็นยังไงทุกคนกดสั่งก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันดียังไงที่
มโนนะหล่อนนี่นะ หล่อนนี่ขยันมโนไปเลย
เอาเธอขายของได้นะ
อ่ะไปว่าไป
ขายของได้นะอ่ะเออมโนเลยขายของได้นะ อ่ะ <coughs> เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกดปลาก่อนเดี๋ยวผมปักตะกร้าปลาให้ ถุงเล็กก็ได้เนี่ยอ่ะ ปลาเขาลดแล้วลดอีกทุกคนจะหมดซีซั่นแล้วเพราะว่าจะเข้าทุเรียนแล้วเอ้าสวัสดีคุณแพรรี่ไพวันนะครับสวยแล้วสวยอีกไม่แบ่งคนอื่นสวยเลยนะครับ <laughs> แฟนมาส่งดอกกุหลาบให้อ่ะน่ารักจังเลย เฮ้ยน่ารักน่ารัก น่ารักที่สุดเลย มุ้ยอ่ะทุกคนกดตะกร้าหน่อยครับ
มูเตอมูเตอ
กดตะกร้าเลยนะครับเป็นปลาอินทรีแดดเดียวนะครับเออเป็นของคุณแฟนเองนั่นแหละเออ
มูตึกมูตึก
นั่นแหละนอนกินบ้านกินเมือง
มูตึกมูตึก
<laughs> นอน เพิ่มสินค้าลงในตะกร้าหมายเลขสองขอบคุณมากครับอ่ะกดชำระตังค์ด้วยพี่อืม
มูตึกมูตึกนะอย่าลืมมูตึกนะ
พี่นกพี่นกพี่นกกดเลยพี่พี่นกครับปลาอินทรีแดดเดียว กดได้เลยครับกดได้เลย <coughs> มีทั้งปลามีทั้งแคบหมูเลือกเอาเลยครับ
อย่าลืมมูตึกกันนะ
เอออย่าลืมมุดตึกกันด้วยนะครับใกล้จะเลิกเรียนแล้วเนี่ยพี่กดไปวันได้กินวันอาทิตย์พอดีสั่งวันนี้ได้กินวันอาทิตย์เพราะเราส่งทุกวันถ้าเราส่งวันอาทิตย์ใช่ไหมพี่เออพอดีเลยมันเป็นวันหยุดของเราใช่ไหมครับวันหยุดของเราเนี่ยเราสามารถแบบเออทำอาหารกินอะไรอย่างนี้ได้คนที่แบบไปเป็นข้าราชการเป็นครูอย่างเงี้ยวันวันอาทิตย์เราก็เอออยู่บ้านทำปลาอินทรีกินหรือไม่ก็กินน้ำพริกแคบหมูดูหนังดูอะไรไปครับฟอร์ดก็จะเป็น feel นั้นแหละเสาร์อาทิตย์อ่ะเป็นวันพักผ่อน ก็
อ่าอย่าลืมนะมูตึกมูตึกมูตึกเออ
อืม เราก็เปิดหนัง Netflix เปิดอะไรดูอย่างเงี้ยเราก็อ่ะเทแคบหมูกินไปสักครึ่งนึงเออกินแล้วก็ดูหนังไปหนึ่งเรื่องเห็นไหมล่ะมันได้ feel จะตายทุกคนเนี่ยแคบหมูแคบหมีเนี่ย กดเลยครับเออ
อย่าไปเล่าให้ใครฟังเศร้า
พี่
อย่าไปเล่าให้ใคร
วาสนากดแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน่ารักมาก แคบหมูแคบหมีนะครับเนี่ยเราเอาไปกินดูหนัง
แคบหมูแคบหมีแคบโลก
จอยๆ <coughs> แคปเลยครับเออกดเลย นี่อันนี้เป็นน้ำพริกกากหมูนะเดี๋ยวกดให้นะครับนี่เรามีหมดเลยนะครับน้ำพริกกากหมูอ่ะมันแบบมันดีเวลาเรากินอ่ะมันแบบดูหนังดูอะไรเงี้ยทุกคนยิ่งกินกับส้มตำอ่ะ กินกับส้มตำเผ็ดๆอะไรเงี้ยเอาไปกินคู่กันอ่ะเราเราสั่งแคบหมูไปแล้วใช่ไหมทีนี้เราสั่งแก๊ปเลย อุ้ยขอบคุณครับมาอีกแล้วหนึ่งบ้านเออเรากินกับส้มตำพี่แซ่บๆอ่ะเห็นไหม โอ้ยพูดแล้วก็หิว กินกับส้มตำอ่ะปลาร้าเผ็ดๆนัวๆอะไรเงี้ยพี่เอาแบบกากหมูไปจิ้มให้ให้น้ำส้มตำอ่ะ มัน มันเข้ากับแคบหมูพอมันเข้ากันปุ๊บน้ำมัน
เออ เออ
น้ำมันอยู่กับแคบหมูใช่ไหมกินไปแล้วมันจะได้แบบโอ้ได้
เออ
feel แบบอร่อย
เออ
มันอร่อยมันอร่อยจริงๆนะพี่สั่งแล้ว
เออ
<laughs> ขอบคุณมากครับ พูดแล้วหิวไง
พูดไปเรื่อย
พูดแล้วคนหิว <coughs> จริงกินกับส้มตำกินกับอะไรเทอย่างงี้กินคู่กันไปเลยพี่บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
มูตึกมูตึก
เอองูตึก
มูตึกมูตึกมูตึก
งูตึกงูตึก
มูตึก
งูตึก
มูตึก
งูตึกงูตึกงูตึกนี่ ฮะเดี๋ยวเราไลฟ์ถึงแค่สี่โมงเท่านั้นแหละเราจะแต่งหน้าแล้วเออมาอีกแล้วครับสองชิ้นขอบคุณมากครับสามชิ้นเลย ทั้งเอ่อปลาอินทรีทั้ง ทั้งแคบหมูเลยนะครับมาแล้วสองบ้าน เอ้ยขอบคุณมากครับพี่พิมลนะครับพี่พิมลนะครับ พี่มนพี่มน เออ
มูตึก มูตึก
นี่น้ำพริกแคบหมู
มูตึกมูตึกมูตึก
ณตอนนี้นะผมต้องให้เลย
มูตึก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 
<laughs> เธอไปเอาน้ำไปณตอนนี้ต้องให้เลยนะครับน้ำพริกกากหมูเนี่ย number one จริงๆ number one เลย
รักเขาไหม
รักสิ
พูดให้มันจากใจ
รักครับ
แฟนชื่ออะไร
อ่ะให้พูดไหม
มีกี่คน
ถ้าถ้าชื่อชื่อแรกอ่ะ ชื่อเอกคำเป็นมานะ
แฟนชื่ออะไรมีกี่คน
<laughs> ชื่อแพรรี่นั่นแหละ อยากให้เรียกอะไรก็เรียกได้หมดแหละ อืม นะครับทุกคนน้ำพริกกากหมูนะครับ คุณแพรรี่มีงานที่ไหนคะ วันนี้เออมีสวดอภิธรรมนะครับ เสียกี่โมง
อืม อีบ้าจะไม่ใช่พระ
พูดเล่นพูดเล่น วันนี้มีไลฟ์สดนะครับ ตอนเย็นประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ไปเจอกันได้ที่ช่องพี่แพรรี่กับช่องพี่สมปองนะครับ สมปองนครไทยรัฐ อืม
ขอเบอร์กับรหัสอันนี้อีกทีค่ะ
กดตะกร้าได้เลยพี่นะ
พอดีว่าโทรศัพท์
กินกับส้มตำพี่เชื่อฟอร์เถอะกินกับส้มตำอร่อย สั่งแกร็บมา กากหมูพี่แพรรี่
เปลี่ยนเครื่องใหม่ค่ะ
ครบ มีทั้งแบบความเผ็ด ความพอดี คือมันแบบมันแค่หมูมันแบบรสชาติมันแคบหมูแบบอร่อยนัวๆอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเราไปกินกับส้มตำอ่ะพี่ลองคิดดู น้ำส้มตำแซ่บๆอ่ะ
จริงจริงจริง
แบบอย่างนี้เลย แบบกินแล้วแบบ
จริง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  Yes sir yes sir
แบบอร่อยอ่ะ อ่ะ อ่ะอีกสักสองบ้านไปสองบ้าน เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าแต่งตาละ วันนี้ใส่
ใครจะไปแต่งใครจะไปแต่งด้วย
<laughs>
ใครจะไปแต่งด้วยหล่อนพูดดีๆ
เธอฟอก็ขายได้อยู่นะเนี่ย
ขายได้อะไรไม่มีคนกดสักคน
เธอดูก่อนเนี่ยจำหน่ายสินค้าเนี่ย
โอ้โห
เธอดูเนี่ยจำหน่ายสินค้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
กดอะไรกันไม่กดไม่อะไร
โอ้โห เสียใจว่ะ นี่นั่งไลฟ์แบบแบบปักตะกร้าแคบหมูเนี่ย ได้ตั้งยี่สิบสองบ้านเนี่ย
โอ้โหขายไม่ได้เลย
ยี่สิบสองบ้านนะเธอไลฟ์ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
เออไม่ไม่เลิศหรอก
แล้วเธอจะเอาแบบเลิศขนาดไหนอีกอะ เธอจะหาได้แบบนี้ที่ไหนอีกที่จะช่วยเธอขายของอะไรแบบนี้ได้อะ
เอ้ย
ทุเรียนเนี่ยฟอร์ดไลฟ์ให้ทุกปีเลยเนี่ยฟอร์ดช่วยอย่างเต็มใจเลย เธอจะหาคนขยันแบบนี้ได้จากไหนล่ะ ฮะ อ่ะ พูดสิแพรรี่
คือว่าวดีแท้นะ
แพรรี่พูดสิพูดมาสิอะ
คือว่าวดีนะ
เธอเธออยากได้แบบไหนอะ เธอต้องการแบบไหนอีกแค่นี้มันไม่พอเหรอ
เอ้ย
ฮะ
ว่าวดีนะเป็นตาเซิงแท้
อ่ะ
ว่าวคือเป็นตาเซิงแท้
เออเธอพูดมาสิ
ว่าวดีแท้ว่าวเป็นตาเซิง
เราไม่ช่วยทำงานตรงไหนอะเราไม่ช่วยทำงานไม่ช่วยทำมาหากินตรงไหน เราช่วยตลอดเลย
ว่าวดีแท้
เออ
ว่าวคือเป็นตาเซิงแท้
ช่วยตลอดนี่ถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยแบบขี้เกียจเลย
เอ้ย
อืม
พูดดีนะ
ใช่ไหม
พูดดีว่ะ
เธอจะหาแบบนี้ได้จากไหนอะ
ว้ยจะจุ่มสลากกาชาติก็ได้แล้ว
<laughs> เออไปหาไปเลยเลยไปสุ่มฉลากกาชาดไปหาเลย
เออ จับสลากกาชาติก็ได้แล้ว
เออ ใช่ ไปหาเลยไปหาแถวกาชาดไปเลย ไอเราก็แบบเนาะเห็นว่าเขาแบบเออดีเราก็รู้สึกว่าแบบเออหาคนแบบเขายากอันเนี้ยเขาจะรู้สึกแบบเราไหมก็ไม่หรอกเออ
เออ
ใช่ไหมล่ะ เราก็รู้สึกว่าเออพี่เพรรี่แกดี หาคนแบบพี่เพรรี่ยากอะไรเงี้ยอืม
พูดดีนะพูดเป็นตาเซิงนะ
ใช่ไหมทุกคนเขาเออนี่แหละเออ ไม่เคยอยากจะแบบจะเซิงจะอะไรเราเลย กดตะกร้าเลยไปอ่ะทุกคนไปกดตะกร้าเลย <laughs> นี่แหละ ความหมายเดียวเลยกดตะกร้า ไปครับ อีกสักบ้านสองบ้านไปก่อนไปแต่งหน้าวันนี้ <coughs> จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า เออนี่ระหว่างวันนี้เดี๋ยวเรา
แต่วาสนา
ของเรา ยังมืดดำ อ่าทุกคนมาเริ่มเลย อีกสักห้าบ้านนะอีกสักห้าบ้านนะ อ่ะแคบหมูให้นะพี่แคบหมูนัมเบอร์วันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่กดตะกร้าได้เลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับน้ำพริกกากหมูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเออ แต่วาสนาของเราช่างมืดดำ น้ำพริกกากหมูที่จริงใจ ซึ่ง กากหมูเนี่ยเราไม่ได้แบบ ทำมาแบบมันไม่ได้ทำแบบธรรมดาทุกคน
มันยังไงอ่ะ
คือเราใส่ใจทุกรายละเอียด
เออ
คือป้าอารมณ์เนี่ยเขาแบบ
ป้าดี
เออป้า
อารมณ์มาแม่ฉัน
<laughs>
อารมณ์มาแม่ฉัน
เฮ้ย
อาลี
เฮ้ย
อาลีจ้ะ เออใช่อารมณ์
เออคือป้าอาลี
อืมอืม
คือป้าอาลีอ่ะเขาใส่ใจอืมแม่อารมณ์นะครับแม่อารมณ์พูดผิด พูดผิดพูดผิดคือป้าที่เขาใส่ใจทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการแบบหมูหั่นอะไรเงี้ย
ไม่ก็ทำลวก
อ้าวเหรอจบแล้ว <laughs> ทุกคนคือลวกๆไปทำลวกๆเสร็จส่ง
ๆมีใจ
<laughs> ไม่ใช่ เขากว่าจะทอดกว่าอะไรอ่ะมันยากอยู่นะก่อนจะไปแบบนี้แล้วสูตรอ่ะมันไม่ได้
กว่าจะมาได้ให้กินมันไม่ใช่เรื่องง่ายเด้
สูตรเนี้ยไม่ได้มีที่ไหนไม่เหมือนใครแน่นอน
มั่นใจว่าใครทำก็ไม่อร่อยอะ
พี่ลองสั่งไปทาน ไม่หื่น
มั่นใจเลย
เราอ่ะคืออย่างนี้ครับวันนั้นอ่ะที่พี่พิลี่แกไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วป้าลีอ่ะเขาบอกว่าอะไรนะวันนั้นอ่ะที่ไปเจออะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนแบบอันนี้แล้วแต่คนจะเชื่อนะพี่กดตะกร้าก่อน
มีคนบอกจริง
อันนี้จริงๆอันนี้พูดจริงๆมีคนบอกมีสูตรเขาเรียกว่าสูตรผีบอกทุกคนคือแคบหมูอ่ะมันจะไม่หืน มันจะไม่หืนหืนหืนมันจะไม่หืนครับทุกคนคือความเป็นมาเนี่ยตอนแรกอะปกติตอนขายช่วงแรกมันตอนที่ยังไม่รู้สูตรด้วยอย่างเงี้ยเราลองกินเออมันมีความหืนใช่ไหมแต่รอบเนี้ยรับประกันได้เลยไม่หืน เพราะว่าวันนั้นแกนอนอยู่ป้าดีแกนอนอยู่ใช่ไหมทุกคนเหมือนแบบแกเข้าฝันเหมือนมีคนมาเข้าฝันแกแกก็เลยบอกเออเนี่ยแค่หมูน่ะมันต้องเอาไปทำอย่างนี้นะทุกคนแต่สูตรมันบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเรา
จริงอันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้ไม่โจ๊กเด้อ
คือเหมือน ไม่โจ๊กอันนี้ไม่โจ๊กจริงๆนะ คือพอแบบเหมือนเหมือนแกลองเอามาทำเสร็จปุ๊บมันก็เลยแบบเอ้ยจริงว่ะมันไม่มัน
แล้วก็ กรอบ
มันไม่อับมันไม่อะไรด้วยคือหมูมันกรอบอะไปถึงลูกค้ามันกรอบอะแล้วทุกคนดูอันเนี้ยเอามาตั้งนานแล้วนะยังกรอบดูดิยังกรอบทุกอย่างเลยนอกจากคุณจะเปิดถุง